ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรถยนต์ที่แข็งแกร่ง ดุดันและสร้างมาเพื่อการใช้งานจริงรถกระบะ Isuzu KB สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมหรือการอัปเดตเล็กน้อย เค บี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใหม่มาพร้อมกับทัศนคติที่จริงจัง ประสิทธิภาพที่ได้รับการปรับปรุง และดีไซน์ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า Isuzu ต้องการครองตลาดรถกระบะอีกครั้ง สิ่งแรกที่คุณสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Isuzu KB สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ปี สองพันยี่สิบหก คือดีไซน์ด้านหน้าที่ดุดันกระจังหน้ากว้างขึ้นและดูแข็งแกร่งขึ้น ตกแต่งด้วยสีโครเมียมเข้มที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่แข็งแกร่ง ไฟหน้าเลดที่คมชัดยื่นออกไปเล็กน้อยถึงบังโคลน ทำให้รถดูทันสมัยและมั่นใจมากขึ้น ไฟวิ่งกลางวันสว่างขึ้นและดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ทำให้รถกระบะคันนี้เป็นที่รู้จักได้ทันทีแม้จากระยะไกล กันชนหน้าได้รับการออกแบบใหม่ด้วยแผ่นกันกระแทกที่แข็งแกร่งขึ้น เน้นความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรด จากด้านข้าง เค บี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดูยาวขึ้นและมั่นคงมากขึ้นเส้นสายที่แข็งแกร่งบริเวณไหล่รถที่พาดผ่านประตู ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวแม้ในขณะที่รถจอดอยู่กับที่ ดีไซน์ล้ออัลลอยใหม่มีให้เลือกทั้งขนาด สิบเจ็ด นิ้วและ สิบแปด นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยช่วยเสริมบุคลิกที่โดดเด่นบนท้องถนน ซุ้มล้อถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเล็กน้อยทำให้รถดูแข็งแกร่งและดุดันซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของคนรักรถกระบะด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบเลดที่มีดีไซน์ชัดเจนยิ่งขึ้นและฝากระโปรงท้ายมีตราสินค้า Isuzu แบบนูนที่ดูสะอาดตาและทรงพลัง ใต้ฝากระโปรงหน้า Isuzu KB สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่เครื่องยนต์นี้ได้รับการปรับแต่งให้มีแรงบิดที่สูงขึ้นและการเร่งความเร็วที่ราบรื่นกว่ารุ่นก่อน ให้กำลังที่น่าประทับใจเหมาะสำหรับงานหนักและการขับขี่ทางไกลบนทางหลวง ไม่ว่าคุณจะขนส่งวัสดุก่อสร้างลากจูงอุปกรณ์หรือเดินทางผจญภัยเครื่องยนต์นี้ก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและตอบสนองได้ดี เกียร์ธรรมดา หก สปีดยังคงมีให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุม ในขณะที่เกียร์อัตโนมัติที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้การเปลี่ยนเกียร์ที่ราบรื่นยิ่งขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของรุ่นใหม่นี้คือความสบายในการขับขี่ โดยปกติแล้วรถกระบะมักมีช่วงล่างที่แข็งกระด้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อบรรทุกของน้อยแต่ Isuzu ได้ปรับปรุงระบบช่วงล่างเพื่อให้สมดุลที่ดีขึ้น โช้คอัพที่ได้รับการอัปเกรดและแหนบหลังที่ได้รับการปรับปรุงช่วยลดการสั่นสะเทือนและการโยกตัวของตัวถัง แม้บนถนนขรุขระ เค บี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นคงและควบคุมได้ดี การตอบสนองของพวงมาลัยก็ดีขึ้น ทำให้การขับขี่ในเมืองง่ายขึ้นกว่าเดิม ภายในห้องโดยสาร เค บี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สร้างความประหลาดใจให้กับคุณด้วยการออกแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้น แผงหน้าปัดได้รับการออกแบบใหม่ด้วยโครงสร้างที่เรียบง่ายขึ้นและวัสดุคุณภาพสูงขึ้น มีองค์ประกอบแบบสัมผัสที่นุ่มนวลให้เลือกในรุ่นย่อยระดับสูง และโดยรวมแล้วการประกอบและตกแต่งให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน รวมถึง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายแผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลที่ชัดเจนและปรับแต่งได้สำหรับผู้ขับขี่ พื้นที่ภายในห้องโดยสารยังคงเป็นจุดแข็งอย่างหนึ่ง รุ่น Double Cab มีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในครอบครัวเช่นกัน เบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่เพื่อรองรับส่วนหลังได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งมีประโยชน์อย่างยิ่งในการเดินทางไกล ฉนวนกันเสียงได้รับการปรับปรุงอย่างมาก ลดเสียงเครื่องยนต์และเสียงถนนภายในห้องโดยสาร ทำให้ Isuzu KB สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก สะดวกสบายและประณีตกว่าที่เคย ความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดในรุ่นใหม่นี้เช่นกัน Isuzu KB สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงในรุ่นย่อยระดับสูง คุณสมบัติต่างๆ เช่นระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบตรวจสอบจุดบอด และระบบเตือนการจราจรด้านหลังเพิ่มความปลอดภัยอีกระดับถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน และระบบควบคุมเสถียรภาพอิเล็กทรอนิกส์เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในรุ่นส่วนใหญ่ Isuzu เข้าใจดีว่าผู้ซื้อยุคใหม่คาดหวังมากกว่าแค่ความทนทาน พวกเขายังต้องการความปลอดภัยขั้นสูงด้วย ในด้านการใช้งานจริงกระบะบรรทุกยังคงแข็งแรงและใช้งานได้หลากหลาย โครงสร้างกระบะเสริมความแข็งแรงช่วยให้บรรทุกของหนักได้โดยไม่กระทบต่อความมั่นคง จุดยึดถูกจัดวางอย่างเหมาะสมเพื่อยึดสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อมาพร้อมระบบจัดการภูมิประเทศและระยะห่างจากพื้นดินที่ได้รับการปรับปรุง นั่นหมายความว่า เค บี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ พร้อมลุยโคลนทรายเส้นทางหินและทางขึ้นเขาชัน ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันก็ได้รับการปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น แม้จะมีเครื่องยนต์ขนาด สามจุดศูนย์ ลิตรที่ทรงพลังแต่ เค บี สามศูนย์ศูนย์ศูนย์ รุ่นใหม่ก็ยังประหยัดน้ำมันได้ดีในระดับที่แข่งขันได้ ด้วยการปรับปรุงการทำงานของเครื่องยนต์และการปรับ